สวดสวดจากป่าแด โอ้ ผู้ใดปบเมื่อยขอให้รวยเด้อจ้า อันจะเข้าเด้อแม่ได้ถ่ายรูปจากสมงหนึ่ง
โอ้ย บ่ได้ร้องดอกเพลงนั่นน่ะโอ้ป้าด
จ้าโอเค จ้าอีหยัง
นะ
โอ้
โอ้ย
อันเดี๋ยวนี้ว่าแม่นลูกอยากจับได้เดี๋ยวนี้พ่ออยากจับได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
เจ้าจับเองโลดมันสิเป็นอีหยังเจ้าอย่าไปหาคุ้มลูกจับ โอ้ย มามวนตะเว้นเถอะเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแอนอรดีจ้า
อ่า
สวัสดีพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจค่ะพี่น้องขอนแก่นพี่น้องใกล้เคียงที่มาในมือนี้นะคะกับงานคอนเสิร์ตตลาดนัดกระสือ โอ้
โอ้ย
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่นี่นะคะตลาดนัดกระสืออยู่ใกล้บ้านพร้อมเด้ อยู่ใกล้บ้านทีมงานบ้านทีมงานเนี่ยอยู่ทางบ้านเป็ดนี่อยู่หมู่บ้านสุรินดานี่ค่ะ
แทนครับผม ก็ไกลกัน
ค่ะบอกไกลกันนะคะขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจแล้วก็งานเราก็มีหลายวันหลายคืนหลายๆศิลปินกันด้วยนะคะเมื่อนี้เป็นหน้าที่ของแอนอรดีค่ะลูกหลานพี่น้อง
ครับ อ่า ใช่ครับ
เมืองขอนแก่นค่ะลูกหลานซ้ำสูงค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมีอีหยังกสนับสนุนกันนะคะ
ครับผม
วันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับบอสอนุชาด้วยที่ให้โอกาสกับแอนอรดีแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานของวันนี้ทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญกราบขอบพระคุณสำหรับพี่กุ้งสุภาพรนะคะแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านที่ให้เกียรติกับแอนอรดีได้มายืนอยู่บนเวทีของพี่กุ้งน้ำนะคะ
ครับ
โอ้โห ดีใจหลายๆค่ะเอาบ่มีหยังมาฝาก โอ้ย
ว่าเลี้ยวง่ายดอกคอยว่านี่
แม่นหยังสันเด้เดี๋ยวนี้
เอา
โอ้ย
บ่ายจักหน่อยนะ
เอาท้ายหันไปนะจ้า
เออ
เจ้านั้นหันไปเจ้าก็หันหลังท้ายรูปกับข่อยนี่ไหม
<laughs>
หันหลังท้ายรูปได้ไหมพ่อ
เออเอา
โอเค
โอเค
อ้าว รัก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 กันนั่งจับมือแล้วมือนี่
<laughs>
<laughs> จ้า เอาวันที่ 28 ฝากประชาสัมพันธ์ฝากพี่น้องขอนแก่นไว้น้ำแนนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี
ครับ
รำบวงสรวงศาลหลักเมืองนะคะวันที่ 28 ก็พบเจอกันได้กับแอนอรดีแล้วก็พี่บอยสิริชัยนะคะไปรำบวงสรวงน้ำกันเด้อพี่น้องขอนแก่นเด้อแล้วก็วันที่ 29 ค่ะนะคะก็จะได้รับชมขบวนแห่นะคะ ใน รอบเมืองขอนแก่นนะคะ
อ่า
มีขบวนแห่ใช่ค่ะ
ยิงไง
พ้อกัน2 มือเลย 28 กับ
ครับผม
29 นะคะ แล้วก็งานไหมขอนแก่นวันที่ 3 ธันวาพอๆกับหมอลำใจเกินร้อยพี่บอยสิริชัยค่ะ จ้า
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
โอเค เอาให้คอยร้องเพลงก่อนจังไทยเนาะจักหน่อยนี่ละ
อ่า
โอเคจ้า
ไป
<laughs>